เอ้ยเอ้ยปีสองห้าห้าหนึ่งซึ่งร้องขอสพท ให้แยกฐานการ ศึกษา แยกประถมมัธยมปมพัฒนา แก้ปัญหา จากวิกฤต ที่ติดเนื้อพัน สภาการศึกษา แห่งชาติประกาศรับ สมควรปรับสู่ทิศทางการสร้าง สรรค์ สองวิธีที่ฐานรากแยกจากกัน บุกเบิกคันมาตรฐาน ผ่านสากล พระราชบัญญัติการศึกษา สามฉบับ หลายฝ่ายรับดำเนินการ ผ่าน ทุกหน ความร่วมมือร่วมแรงใจ ในทุกคน ได้ผ่านพ้น วุฒิสภาน่าชื่น ชม การจัดตั้งสพม ก็ก้าวหน้า ปีสองห้าห้าสาม งาม เหมาะสม เมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคม จารึกรม เงาบุญ อบอุ่นเนื้อใจ กราบทุกท่าน งานทุกหน่วยช่วยเติมต่อ สพม สู่ภาวะ ทัน สมัย ทุกพื้นที่ สู่ดวงดาวความก้าวไกล โลกยุคใหม่ไทยยุคทองของ มัธยม
ในรอบสองปีที่ผ่านมา สพมท สมาคมผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย ได้ บริหารภารกิจสำคัญตามวัตถุประสงค์ของสมาคมเราอย่างจริงจังและต่อเนื่อง การระดมความคิด ได้สรุปเป็นประเด็นในการที่จะปฏิรูปการศึกษาเพื่อให้ได้มาซึ่งคุณภาพ วันนี้มัธยมศึกษานั้น จะต้องมีองค์กรที่รับผิดชอบการจัดการมัธยมศึกษาโดยตรง เนื่องจากว่ากระทรวงศึกษาธิการของเรานั้นมีภาพรวมที่จำเป็นต้องปฏิรูปต้องเปลี่ยนแปลง จึงเห็นสมควรว่าต้องมีการร่างพระราชบัญญัติการศึกษาใหม่ ร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ร่างระเบียบบริหารโครงสร้างกระทรวงศึกษาธิการ ร่างระเบียบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อที่จะไปให้เกิดการเคลื่อนไหวให้เป็นกลไกที่สำคัญในการบริหารนโยบายให้เป็นไปตามเป้าของรัฐบาล พรบทั้งสี่ฉบับนี้ จะทำให้เกิดสำนักงานคณะกรรมการการมัธยมศึกษา รับผิดชอบดูแล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาทั่วประเทศ ดูแลคุณภาพโรงเรียนมัธยมศึกษาทั้งประเทศ สองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด โรงเรียน กระทรวงศึกษาธิการจึงน่าจะมีการปฏิรูปโครงสร้าง มีการปฏิรูปด้านการพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน ปฏิรูปการผลิตกำลังคน เพื่อตอบสนองตลาดแรงงาน โดยเฉพาะสายอาชีพซึ่งกำลังขาดแคลน และที่สำคัญ มีการปฏิรูปการผลิตและการพัฒนาครูทั้งระบบ ครับคุณภาพการศึกษาที่จะได้มานั้นผมมีความมั่นใจว่าต้องปฏิรูปเรื่องของโครงสร้างการจัดการใหม่ ภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาที่เป็นนิติบุคคลนะครับ มีอยู่ประมาณ สี่ห้า ประการด้วยกันนะครับ คือข้อที่หนึ่งเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าเขตพื้นที่กับสถานศึกษานั้น มีอำนาจตัดสินใจส่งเสริม สนับสนุน ดูแล ช่วยเหลืองานวิชาการตลอดแนว ทุกสังกัด ประการที่สองจะต้องมีอำนาจในการตัดสินใจในการบริหารงานบุคคล การบังคับบัญชา ข้าราชการในเขตพื้นที่ทั้งเขตพื้นที่ รวมถึงท่านผู้อำนวยการโรงเรียน จะต้องมีอำนาจตัดสินใจในการบริหารบุคคลในสถานศึกษาอย่างเต็มที่ทั้งระบบ ประการที่สามครับ เขตพื้นที่และสถานศึกษา จะต้องมีอำนาจตัดสินใจในการบริหารงบประมาณ การเงิน การบัญชี การพัสดุและส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษาทุกสังกัด ประการที่สี่เขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาจะต้องมีอำนาจตัดสินใจในการบริหารงานทั่วไป ตามภารกิจของเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาตามที่กฎหมายระเบียบ ข้อบังคับประกาศหลักเกณฑ์และวิธีการอื่นที่กำหนดให้ เขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาจะต้องมีการรายงานผล การบริหารจัดการศึกษาของเขตพื้นที่และสถานศึกษา โดยให้มีการรายงานผลหลังจากสิ้นปีงบประมาณภายใน สี่สิบห้า วัน มีการรายงานผลการจัดการศึกษาภายใน สี่สิบห้า วันหลังสิ้นปีการศึกษาให้มีการรายงานผลต่อสาธารณชนเพื่อให้รับทราบโดยทั่วไปนี่คือความรับผิดชอบอำนาจหน้าที่ของเขตพื้นที่และสถานศึกษาที่จะไปสู่นิติบุคคลโดยสมบูรณ์ เมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงของการปฏิรูปการศึกษา ที่คสช.และรัฐบาลกระทรวงสาธารณการ ได้เริ่มส่งสัญญาณพวกเรา เขตพื้นที่และโรงเรียนคงจะต้องปรับตัวใหม่สนองนโยบายของรัฐบาล ผมคิดว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จะต้องเป็นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามิติใหม่และสถานศึกษาจะต้องเป็นโรงเรียนมิติใหม่ เพื่อช่วยกันขับเคลื่อนคุณภาพนักเรียนเราให้มีมาตรฐานตามที่สังคมคาดหวังไว้ ก็คิดว่าเรื่องแรกที่เราควรจะต้องทำกันก็คือ หนึ่ง ด้านการจัดองค์กรให้ทันสมัย หมายความว่าวันนี้องค์กรของเรานั้นจะต้องเป็นองค์กรที่ทันสมัย บริหารงานภายใต้หลักธรรมาภิบาลด้วยหลักคุณธรรมด้วยหลักนิติธรรมด้วยหลักของความโปร่งใส ด้วยหลักของการมีส่วนร่วมคิดร่วมทำงานด้วยกันประสานงานด้วยกัน ด้วยหลักของความคุ้มค่าประเด็นต่อมา ในด้านของการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา คงต้องเริ่มสร้างความตระหนัก ในการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีวิสัยทัศน์ ในการที่จะทำปฏิบัติราชการอย่างเต็มที่เริ่มเร่งเรื่องของจริยธรรม เรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพ ในการจะทำให้พวกเรานั้นได้เป็นข้าราชการครูและบุคลากรของแผ่นดินเรากำลังจะพัฒนา โรงเรียนมัธยมศึกษาสู่มาตรฐานสากล ในด้านของการบริหารองค์กร เราจำเป็นต้องเร่งปฏิรูปหลักสูตรการเรียนการสอน ปฏิรูปเรื่องของการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี รวมถึงกระบวนการวัดประเมินผลตามสภาพจริง ส่งเสริมให้นักเรียนนั้นเป็นคนดีของสังคมมีคุณธรรมมีจริยธรรมเป็นคนเก่งแปดประการตามทฤษฎีพหุปัญญา นักเรียนของเรานั้นจะต้องเป็นคนไทยรุ่นใหม่ซึ่งจะมีค่านิยมไทย มีภาวะผู้นำมีภาวะผู้ตามที่ดี มีทักษะอาชีพที่จะรับผิดชอบต่อตนเองครอบครัวสังคม เรื่องที่หกคือเรื่องของการสร้างภาคีเครือข่ายเอาภาคีเครือข่ายในส่วนราชการในส่วนภาคเอกชนมาร่วมระดมทรัพยากรในการพัฒนาการศึกษา ข้อที่เจ็ดเร่งพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเพื่อเอามาบริหารองค์กรติดต่อสื่อสารกันอย่างมีคุณภาพรวมถึงเอามาใช้ในการเรียนการสอนข้อที่สำคัญคือข้อที่แปดข้อสุดท้าย จะต้องเริ่มสร้างมาทำการนิเทศการกำกับการติดตามรายงานและประเมินผลอย่างจริงจังตามสภาพจริงเพื่อเอาไปพัฒนาปรับปรุงองค์กรของเรา ผมคิดว่าชาวมัธยมศึกษานั้นจะเป็นคนเป็นสถาบันเป็นองค์กรที่มีคุณภาพได้รับการยอมรับจากสังคมอย่างแท้จริง สิ่งหนึ่งที่คิดว่าการพัฒนาคุณภาพการศึกษาซึ่งมันจะเห็นผลจริงก็คือการสร้างนักเรียนซึ่งเป็นผลผลิตของสถานศึกษาและเป็นการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาวันนี้ผมคิดว่า แนวปฏิบัติที่อยากจะขอแนวความคิดและขอความร่วมมือในการทุ่มเทสร้างคนดีของประเทศไทยผมคิดว่าวันนี้เราคงจะมาเน้นเรื่องของการสร้างคนไทยรุ่นใหม่ให้มีระเบียบวินัยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาคงทำได้เราน่าจะเชิญชวนคุณครูและพวกเราร่วมมือร่วมใจกันเช่นยืนรอรับนักเรียนตอนเช้า และส่งนักเรียนตอนเย็นให้เขามาโรงเรียนอย่างมีความสุขและอบอุ่น แล้วอีกประการสำคัญนะครับผมคิดว่าวันนี้เราต้องสร้างคนไทยให้ทำงานให้เป็นและรู้จักรับผิดชอบในหน้าที่นะครับสถานศึกษาน่าจะมีการแบ่งเขตพื้นที่ทำงานแบ่งเขตพื้นที่บริการให้กับนักเรียนได้ฝึกปฏิบัติในการรับผิดชอบหน้าที่ในยามเช้าในภารกิจที่โรงเรียนมอบหมายให้เรื่องที่สำคัญที่ตามมาก็คือเรื่องของระเบียบวินัยครับประเทศไทยเรานั้นถ้าเติมระเบียบวินัยเข้าไปในตัวของโรงเรียนให้เป็นต้นแบบกับคนรุ่นต่อไปให้ช่วยกันกำชับช่วยกันตามนะครับระเบียบวินัยให้ช่วยกันดูแลเรื่องของความสะอาดของห้องเรียนดูแลความสะอาดของอาคารเรียน ที่สำคัญก็คืออยากให้โรงเรียนนั้นได้ช่วยกันนะครับดูแลเรื่องของกิจกรรมโฮมโฮมรูมตอนเช้าทุกวันทีนี้เมื่อเข้าสู่กระบวนการเรียนการสอนนะครับผมคิดว่าวันนี้เขาคงจะต้องมาโรงเรียนอย่างมีเป้าหมายชีวิตเห็นเป้าหมายชีวิตประจำวันของเขา ว่าเขามาแล้วเขามีเป้าหมายในการมา โรงเรียนอย่างไรเขาอยากทำอะไรเขาอยากเป็นอะไรเป็นการสร้างแรงจูงใจให้เขาอยากจะพัฒนาตนเองไปสู่การดำรงชีวิตประกอบอาชีพตามที่เขาวาดวาดฝันไว้นะครับ เราคงพบว่าวันนี้การคิดวิเคราะห์ของนักเรียนที่เขาวัดออกมาจากกระบวนการสอบพิซซ่าและการทดสอบระดับชาติ เด็กนักเรียนของเรานั้นค่อนข้างจะมีผลการทดสอบเรื่องนี้ค่อนข้างจะไม่ไม่ดีเท่าไหร่คุณครูนะครับคงจะต้องวางแผนการจัดการเรียนรู้ได้คิดวิเคราะห์เองมีการเรียนการเรียนการสอนนะครับวันนี้เราจำเป็นต้องสร้างความแข็งแกร่งให้กับนักเรียนเราให้สามารถยืนเทียบเคียงกับ นักเรียนในกลุ่มอาเซียนได้วันนี้วิชาภาษาอังกฤษศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับผมว่าคุณครูน่าจะต้องเตรียมเอาไปฝากนักเรียนตามกลุ่มสาระที่คุณครูสอนอยู่นะครับอย่างจริงจังและต่อเนื่องทุกชั่วโมงในวันทำการที่มีการเรียนการสอนตามกิจกรรมต่างๆด้วยประการสำคัญที่ที่อยากเห็นก็คือ การเรียนการสอนในแต่ละวันจำเป็นต้องใช้รายวิชากลุ่มรายวิชาศิลปะ ดนตรีนาฏศิลป์นะครับมาช่วยกล่อมเกลาจิตใจของนักเรียนเพื่อเพื่อให้เขานั้นมีสุขภาพที่ดี ในการเรียนการสอนวิชาพลานามัยพละศึกษานะครับน่าจะเป็นการเรียนการสอนที่เพื่อให้สุขภาพของเด็กนักเรียนนั้นเป็นคนที่มีร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ตัวที่จะต้องฝึกตัวที่จะต้องเห็นความสำคัญก็คือเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมให้มีการสวดมนต์แบบสั้นก่อนกลับบ้านทุกวันทำการทุกวันศุกร์ สุดสัปดาห์ น่าจะต้องมีการสวดมนต์ทำนองสรพัญญะเพื่อเติมเต็มและปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักเรียนจากการใช้บทสวดมนต์ทั้งหมดทั้งปวงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เราสามารถทำได้เราคือสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งซึ่งจะประกอบไปด้วยพวกเราทั้งหมดร่วมมือกับโรงเรียนสถานศึกษาคุณครูนักเรียนผู้ปกครอง ส่วนภาคราชการและเอกชนนะครับในพื้นที่จัดการศึกษาที่มีคุณภาพให้กับโรงเรียนของเรานะครับในการที่จะยกคุณภาพการจัดการศึกษาของไทยนั้นสู่มาตรฐานสากลต่อไปครับ
กล้วยไม้ออกดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปฉันนั้น แต่ออกดอกคราใด งามเด่น การศึกษาปลูกปั้น เสร็จแล้วแสนงาม